ข่าวเรื่องนี้บอกว่าแล้วไงแล้วใครแคร์กันเล่า คุณปู่อายุ 100 ปียังสูบบุหรี่ดื่มเหล้าแถมบอกว่าเป็นเคล็ดลับอายุยืน คุณปู่ชาวจีนอายุ 100 ปียังคงสูบบุหรี่และดื่มเหล้าเผยไม่กังวลเรื่องอาหารการกินแถมยังบอกว่าบุหรี่และเหล้าเป็นเคล็ดลับให้อายุยืน คุณปู่ท่านนี้มีชื่อว่าจางเค่อหมินจากประเทศจีนแม้ว่าจะมีอายุถึง 100 ปีแล้วแต่ก็ยังคงสูบบุหรี่และดื่มสุราอยู่เสมอ คุณปู่กล่าวว่าความหลงใหลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็คือบุหรี่และแอลกอฮอล์และยังบอกว่าการดื่มสุราและสูบบุหรี่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนมาจนถึงทุกวันนี้ คุณปู่ได้เล่าเปิดใจถึงชีวิตส่วนตัวว่าเริ่มสูบบุหรี่และดื่มสุราเมื่อ 80 ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นเพราะว่าต้องการเข้าสังคมในการทำงานคุณปู่ทำงานเป็นเด็กฝึกงานในร้านไปจนถึงคนทำบัญชี และเมื่อได้แต่งงานกับภรรยาก็ต้องผันตัวมาทำไร่แทน แต่คุณปู่ก็ยังคงดูแลเรื่องบัญชีและค่าใช้จ่ายต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ และคุณปู่ก็เริ่มดื่มสุราลงในตอนอายุ 90 ปีเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดในระหว่างทำงาน ลูกชายของคุณปู่ให้สัมภาษณ์ว่าพ่อของเขาไม่ค่อยอยากให้ใครมาดูแลอะไรมากนัก แต่ทางครอบครัวมักเตรียมนมสดและไข่ให้ทุกเช้าเพื่อบำรุงสุขภาพ แม้ว่าจะอายุมากแล้วแต่ปัญหาด้านสุขภาพเพียงอย่างเดียวที่คุณปู่มีก็คือปัญหาทางการได้ยินเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ไม่ควรไปเลียนแบบคุณปู่ท่านนี้ เพราะว่าพื้นฐานด้านสุขภาพของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกัน และถ้าหากสูบบุหรี่ดื่มเหล้ามากๆ ก็อาจจะนำปัญหาในด้านสุขภาพให้เกิดขึ้นตามมาได้